สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับจระเข้ของเราวันนี้ครับ โอ้นี่น่ากลัวมากครับนี่เดินนี่ครับเดินนี่ครับ โอ้ เดินดีมากตัวนี้นี่จระเข้ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนี่ก็จระเข้ตัวนี้เปิดดูสิ อ้าวตัวนี้หางหายไปแล้วครับตัวนี้ อ้าว มาเดี๋ยวพาจระเข้มาขึ้นรถเที่ยวกันดีกว่าครับ เอาขึ้นดิขึ้นดิ อ๋อ เฮ้โอ้ มีอะไรครับนี่เป็นแก๊งซุปเปอร์ฮีโร่นะครับตัวนี้นี่ Captain America ตัวนี้เอ้โอ้ ironman ตัวนี้ตัวเล็กตัวใหญ่ ironman ตัวนี้ครับ มีใบลาย Thanos อ้าวเดี๋ยวเปิดซุปเปอร์ฮีโร่เราดูดิครับ เต้นเนี่ย โอ้เต้นดีมากอ้าวขึ้นรถไปเลย ไปโยกกันบนรถเลยครับตอนนี้ เอาหงายแล้วหงายแล้วเอาหงายแล้วหงายแล้วหงายแล้วเอาหงายไปหงายไป เอานอนเต้นเลยนี่อ๋อเต้นข้างล่างไปก่อนมีอะไรครับลิงลิง ตัวนี้ลิงครับลิง เอาตัวนี้ลิงก็หงายครับลิงก็หงาย เอาขึ้นเต้นดิ นี่มันต้องเต้นแบบนี้ครับนี่ อ้าวขึ้นเต้นกันดิ โอ้โยกกันไงครับโยกกันไงเลยแน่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  มีอะไรครับไก่ตัวนี้ไก่ เอา ไก่ขึ้นนี่ครับไก่ขึ้นนี่ครับ เอาไก่ไม่เต้นแล้วไก่ไม่เต้นแล้วเอาไก่ไม่เต้นแล้ว อ้าวแล้วก็มีอะไรครับมีรถขนสัตว์แล้วนะครับ ขนอะไรบ้างกวาง ม้าลาย วัว Hippo นี่อันนี้กวางอีกตัวหนึ่งแพะนะครับ อ้าวม้าลาย ตัวนี้นี่หมามา เดี๋ยวพามันไปเที่ยวกันดีกว่า มาครับมาครับมาเที่ยวกันดีกว่า โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับหนักมากเลยนี่แก๊งนี้ เอาล้มกันหมดแล้ว เอาแล้วเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ เอา ไป อ๋อ เนี่ยเอา อ๋อร่วงไปหมดแล้วอ๋อเนี่ยฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย